150 โต๊ะ 200 โต๊ะที่จะบวชที่จะร่วมงานศพกันเนี่ย
200 โต๊ะ 200 โต๊ะ โต๊ะละ 10 คน 2,000 นั่นหมายความว่างานนี้มีคนประมาณ 2,000 คนมาเจอกันมารวมตัวกัน
ทำได้หรือไม่ได้กันแน่นะคะ ก็สรุปว่าเป็นการงดนะคะ
สรุปว่าเป็นการงด งดงองูดอเด็กอ่านว่างด งดแปลว่าอะไร
งดก็คือก็ทำได้อยู่นะคะ เพราะว่าบางครั้งงดก็คือก็ทำได้อยู่นะคะ เพราะว่าบางครั้ง
หา งดก็คือทำได้อยู่ ไม่ใช่ละไม่ใช่
งด
แปลว่าอะไร แปลว่าหยุด ละ หรือเว้น
หยุดหรือเว้นคือไม่กระทำหรือไม่ดำเนินการตามปกติ เช่นผู้ป่วยต้องงดอาหารและน้ำตามที่แพทย์สั่ง
ก็ทำได้อยู่นะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็มีการเตรียมงานกันไปเยอะ
เหตุผลที่มีความชอบธรรมที่จะจัดงาน 2,000 คน เรามีการเตรียมงานกันเยอะอยู่ จึงจัดได้ ไม่ต้องงด ไม่ได้สิ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของโรคระบาด ตัวของคุณเองดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นรัฐบาล จะต้องเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง เป็นตัวอย่างที่ถูกต้อง นั่นก็คือการงด
หยุดหรือเว้นคือไม่กระทำหรือไม่ดำเนินการตามปกติ เช่นผู้ป่วยต้องงดอาหารและน้ำตามที่แพทย์สั่ง